เอาแล้วผู้ว่าเชียงใหม่ปัดฌอนสร้างภาพเอาไปเปิดรับบริจาคไฟป่าชี้เป็นเรื่องส่วนตัวสืบเนื่องจากการออกมาแฉของเพจดังอย่างแหม่มโพธิ์ดำกรณีนายฌอนบูรณหิรัญไลฟ์โค้ชชื่อดังเปิดรับบริจาคช่วยเหลือจิตอาสาดับไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่มีการช่วยเหลือถึงจิตอาสาตามข้อกล่าวอ้างตามที่ได้เสนอข่าวไปนั้นล่าสุดทางด้านนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าทางจังหวัดไม่ทราบเรื่องและไม่เกี่ยวข้องกับจังหวัดน่าจะเป็นเรื่องของภาคเอกชนและจิตอาสาซึ่งจังหวัดไม่ได้รับบริจาคเพื่อตั้งกองทุนช่วยเหลือหากมีผู้บริจาคหรือสนับสนุนกิจกรรมของจังหวัดต้องนำเงินและสิ่งของมาบริจาคที่ศาลากลางจังหวัดเท่านั้นเพื่อส่งต่อไปยังหน่วยงานและจิตอาสาที่ปฏิบัติงานโดยตรงซึ่งได้ลงทะเบียนผู้บริจาคและบัญชีรายรับรายจ่ายมีหลักฐานชัดเจนที่ตรวจสอบได้โดยทางจังหวัดขอยืนยันว่าไม่เคยรับบริจาคหรือทำกิจกรรมร่วมกับนายฌอนส่วนตัวไม่รู้จักว่าเป็นใครโดยกรณีที่มีจิตอาสาดับไฟป่าดอยสุเทพทวงถามเรื่องเงินบริจาคที่ผ่านบัญชีนายฌอนนั้นจังหวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถือเป็นการกระทำส่วนบุคคลเพราะเงินบริจาคบางส่วนจังหวัดได้รับความเมตตาจากพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงสนับสนุนกิจกรรมดับไฟป่าซึ่งจังหวัดได้ปิดกิจกรรมดังกล่าวเนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนแล้วด้วย